ข้อนี้ง่ายนะ ทำอย่างไรถึงจะทำให้ผู้คนชอบใจและพอใจคุณนะ ง่ายไหม ทำดีกับเขาสิ ทำดีกับเขาก่อน อย่าหวังผลประโยชน์จากเขา ให้ความรักเขาก่อนคุณให้ความรักเขาก่อนแล้วคุณจะได้ความรักกลับคืนมา คำพูดที่คุณพูดออกจากปากคุณไปหาเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องเป็นคำพูดที่เป็นมิตรและเป็นสิ่งที่ต้องการให้เขาเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วก็รู้จริงๆว่าคุณเนี่ยปรารถนาดีกับเขาจริงๆ และคุณไม่ได้หวังผลตอบแทนที่พอให้ความรู้ความสามารถไปแล้วต้องการสิ่งตอบแทนจากเขา ไม่ถ้าคุณไม่ต้องไม่ได้คิดอย่างนั้นคุณสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนว่าทุกคนจะพอใจคุณนะให้ความรัก อย่างจริงใจ ถ้าเขามาขอความรู้ให้ความรู้อย่างจริงใจถ้าเขาเข้ามาขอความการแก้ปัญหาให้วิธีการแก้ปัญหาอย่างจริงใจหมดเปลือกไม่ไม่กัก เพราะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะกักไว้นะ คนทุกคนจะพึงพอใจคุณไม่ต้องคนอื่นหรอกถ้าคุณเป็นคนดีที่กอดตัวเองได้ ถือว่าสุดยอดละ พบกับข้อมูลดีๆในครั้งต่อไปผม Dr.Nop สวัสดีครับ